สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ข่าวดีทุกท่าน นะครับ ข่าวดีมากๆนะ ก็ เมื่อวานเนี่ยผมแจ้งข่าวดีไปสองเด้งเนาะก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะ วันนี้ มีข่าวดีอีกแล้วนะทุกท่าน ซึ่งจริงๆเนี่ยข่าวดี อันนี้เนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะตั้งแต่เมื่อคืนช่วงราวๆประมาณสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มนี่แหละ ผมก็ เข้าจะเข้านอนแล้วท่านอากาศหนาว เข้านอนแล้วเมื่อคืนในสามทุ่มนี่คือเข้านอนแล้วผมก็เลย เดี๋ยวเรามาทำคลิปแจ้งข่าวดีวันนี้แล้วกันนะครับตอนเย็น นะครับก่อนเข้านอนเหมือนเดิมนะท่านนะครับแจ้งข่าวดี นะครับ <coughs> มีผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านได้บอกผมเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดมีรถดินวิ่งนะครับ ให้ สั่งดิน เอาไว้เลยนะครับให้แบบให้เขามาเทได้เลยเดี๋ยวท่านจะเป็นเจ้าภาพนะในการเทดิน นะครับซึ่ง ผมก็ คิดเอาไว้ตอนแรกนะคิดเอาไว้ว่าจะเอายี่สิบคัน นะครับจะเอายี่สิบคันนะคันละสองร้อยสามสิบบาท นะครับ แล้วทีนี้มันไม่พอเนาะก็เลยต้องเอาเพิ่มอีกห้าคันนะท่านเขาแถมมาเพิ่มอีกสองคัน รวมเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะ เออ มันไม่พอก็เลยเอาเพิ่มนะท่านเออจริงๆถ้าจะเอาเต็มพื้นที่แล้วมันก็คงจะมากกว่านี้แหละ แต่ว่าเราก็จะเก็บเงินไว้ทำบ้านดีกว่านะครับพื้นที่เอาแบบสมมาพาควรแล้วก็โอเคที่เหลือให้คุณพ่อเก็บตังค์ถมเอานะถ้าอยากถมเต็มพื้นที่นะ เออมันก็เหลืออยู่ อีกประมาณสักสิบกว่าคันนะ ถ้ามีอีกประมาณสักสิบถึงสิบห้าคันเนี่ย เต็มพื้นที่เลยทุกท่าน เต็มพื้นที่ของแกเลยนะครับไม่มีที่ไหนว่างเลยถ้าถ้าถมอีกสักสิบกว่าคันนะ เพราะฉะนั้น ให้คุณพ่อเพิ่น ดำเนินการในภายภาคหน้าดีกว่า นะครับเออ เดี๋ยวแกเก็บตังค์ได้อะไรได้แกค่อยหาถมเอาถ้าแกไม่ถมก็เอาเท่านั้นก็พอ นะครับเออเพราะว่าเรางบเราก็ไม่ได้เหลือเหลือล้นเลยมากมายนะครับ เอา ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านก็ให้ผมเนี่ย หาดินหาอะไรตั้งแต่ที่แรกแล้วล่ะท่านก็ได้จะเป็นเจ้าภาพนะ ที่คุยกันไว้เมื่อวานเนี่ยท่านก็ เข้าใจว่ามันจะ ยี่สิบคันนั่นแหละท่านก็เลยมอบเงินให้ทั้งหมดนะครับ เป็นเจ้าภาพในการถมดินนะ ตั้งแต่เมื่อวานช่วงประมาณราวๆสามทุ่มนี่แหละนะครับท่านก็โอนมา สี่พันหกร้อย นะครับยี่สิบคันพี่น้องเอ้ยสาธุครับผม อนุโมทนาสาธุนะฮะกับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะทุกท่าน ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ มอบให้ยี่สิบคันนะทุกท่านนะครับตามที่ผมพูดเอาไว้เมื่อวานที่คุยกับรถดินเลยนะครับท่านก็จัดให้เต็มๆเลยนะทุกท่านนะครับพอพอมาถึงหน้างานแล้วมันไม่พอก็เลยเพิ่มเติมอีกนะเออก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ประสงค์ออกนามนะทุกท่านแต่ท่านก็ช่วยสนับสนุนมาตลอดเรื่อยมานะนะครับหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างแต่ท่านไม่ประสงค์ออกนามเฉยๆนะก็เป็นผู้ปิดทองหลังพระนะท่านก็อนุโมทนาสาธุนะครับก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อสาธุครับผมดีใจมากๆเลยทุกท่านนะครับ สี่พันหกร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็เมื่อวานก็จะมีสองท่านเนาะนะครับมีสองท่านที่ประสงค์ร่วมเทดินนะนะครับผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วละเมื่อวานนะคุณแม่อุบลลิสลิสโกนะร่วมถมดินไป สองพัน เมื่อวานเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านเดียวกันกับที่เปิดโครงการนะครับอ่าที่แล้วก็สนับสนุนบ่อยมากบ้านหลังนี้นะเฉพาะของผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็หลายหมื่นมากเลยทุกท่านนะครับหลายหมื่นเลยนะครับท่านก็มอบให้อีกเมื่อวานเนี่ยหมื่นหนึ่งนะเอาไว้สร้างบ้านน้องโมจินะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เมื่อวานเนี่ยมีสองนะมีสองผู้ใหญ่ใจดีสองท่านหนึ่งหมื่นแล้วก็สองพันเอาวันนี้นะมีผู้ใหญ่ใจดีนะท่านนี้นะเป็นเจ้าภาพในการเทดินนะทุกท่าน สี่พันหกร้อย นะฮะก็แล้วก็ท่านก็เลยบอกว่าอ่าถ้ามันมีเงินเหลือมีเงินอะไรก็ท่านอยากอ่าอยากอยากเอาแผ่นเรียบนะท่านอยากเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดเรียบเนี่ยเอาไปแปะฝาอีกด้านหนึ่งตรงบริเวณกันกันห้องสองห้องนะแผ่นเรียบซื้อมาอีกแผ่นหนึ่งเอามาแปะให้มันดูไม่เห็นโครงเหล็กนะให้มันดูแบบป้องกันเสียงป้องกันอะไรด้วยนะครับท่านก็บอกว่าถ้าแปะถ้าแปะตรงนั้นมันจะดูดีนะท่านก็ก็เดี๋ยวจัดให้เลยนะท่านนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับไปซื้อแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นอ่ามาเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นเพราะว่าเราตัดวันนั้นนะมันเหลือมันเหลือครึ่งแผ่นนี่แหละเราต้องใช้แอมฝาด้านซ้ายเนี่ยด้านที่เราแอมเนี่ยเราใช้หนึ่งแผ่นกับอีกครึ่งนึงนะครับอ่าเราซื้อมาสองแผ่นเราตัดไปแล้วครึ่งนึงนะครับเอาไปใส่นะเราใช้ไปแล้วสองแผ่นเราใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นกับครึ่งนึงแล้วมันก็เหลืออีกครึ่งนึงเราก็ซื้อมาเพิ่มอีกครึ่งนึงเอ้ยเราก็ซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับเออไว้ง่ายแต่ละด้านนะมันใช้หนึ่งแผ่นกับครึ่งนะครับเราก็ไม่ต้องซื้ออีกครึ่งไงเรามีแผ่นหนึ่งเอ้ยเรามีครึ่งแล้วเออเพราะฉะนั้นก็ ซื้อมาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เราตัดเศษนะมาใส่เพิ่มด้านบนจบเลยนะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการนะทุกท่านดำเนินการนะติดแผ่นนะครับกั้นห้องให้เป็นสองแผ่นเลยประกบกันเป็นบ้านหลังแรกนะครับ เป็นบ้านหลังแรกที่มีการติดแผ่นกั้นห้องประกบกัน ด้านนี้ก็จะได้ไม่ต้องเห็นเหล็ก อีกด้านหนึ่งก็จะจะได้ไม่ต้องเห็นเหล็ก มันจะได้สวยนะครับ เออ มันจะได้แบบดูสวยงามขึ้นนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านประสงค์อยากให้ติดนะครับ ผมก็เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ เพราะว่าแผ่นหนึ่งมันไม่ได้แพงนะ มันไม่กี่บาทเองนะท่านแผ่นหนึ่งก็ ถ้าเป็นแผ่นสามมิลน่ะ มันราคามันร้อยแปดสิบนี่แหละ ถ้าว่าแผ่นหกมิลผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะผมผมผมลืมราคานะท่านมันก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับ หลักร้อยนะ เออร้อยสองร้อยเนี่ยแหละประมาณเนี้ยสองร้อยสองร้อยกว่าแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจำราคามันไม่ได้นะฮะอ่ะก็ดีใจทุกท่านนะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ความเมตตานะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มาก ๆเลยนะท่านนะครับอ่ะเรามาดูยอดเงินรวมทั้งหมดนะนะครับ ยอดเงินรวมทั้งหมดที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ความเมตตานะครับ อนุเคราะห์นะครับ ช่วยสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ยอดเงินทั้งหมดนะณปัจจุบันรวมเบ็ดเสร็จ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท เยอะมากทุกท่านครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยบ้านของยายไลเนี่ยทำลายสถิตินะทุกท่าน บ้านของยายไลเนี่ยทำลายสถิติคือมีงบเยอะมากที่สุดนะครับ เกือบเกือบแสนนะบ้านของยายไลอ่ะเป็นเงินสดเฉพาะเงินสดนะ เฉพาะเงินสดไม่รวมพวกเหล็กของเฮียปิง ไม่รวมพวกอิฐบล็อก และอื่นๆของพี่รัฐอีก แล้วก็ประตูหน้าต่างของผู้ใหญ่ใจดี ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ยังไม่รวมนะครับ เฉพาะเป็นเงินสดๆที่ผู้ใหญ่ใจดีโอนมา ให้ผมเนี่ยไปซื้อของเนี่ยร่วมสร้างบ้านนะครับ ถ้ารวมของทั้งหมดที่ผู้ใหญ่ใจดีนะซื้อส่งมาให้แสนปลายพี่น้องเอ้ยสองสามแสนนั่นแหละแต่ละหลังนะถ้ารวมเหล็กรวมค่าจ้างค่าช่างโอ้ยสามแสนสองไม่ต่ำกว่าสองแสนอะแต่ละหลังอะเออสามแสนไม่อยู่แล้วมั้งบ้านของยายไลนะเออถ้ารวมทุกอย่างเลยนะถ้าคิดเป็นเงินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหล็กค่าแรงค่าอะไรต่างๆเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินเลยโอ้สามแสนไม่อยู่ทุกท่านเลยนะครับบ้านหลังนี้เฉพาะตัวเงินเนี่ยก็เจ็ดหมื่นเกือบแสนแล้วทุกท่านเจ็ดหมื่นสามแล้วเกือบเกือบแสนแล้วนะนี่เออไม่รวมเหล็กไม่รวมค่าจ้าง ไม่รวมค่าช่าง ไม่รวมอื่นๆที่ผู้ใหญ่ใจดีซื้ออาหารการกินซื้อมาม่าปลากระป๋องให้นะครับ ไม่ได้รวมนะ ถ้ารวมเนี่ยผมว่าทะลุแสนแล้วมั้งตอนเนี้ยตอนนี้ทะลุแสนแล้วสองแสนแล้วก็ไม่อยู่นะถ้า ผมว่านะ รวมทั้งสีทั้งประตูหน้าต่างนะ เฉพาะประตูหน้าต่างเนี่ยผมว่าหลักหมื่นสองหมื่นแล้วมั้งนะ เออ เพราะฉะนั้นนี่บ้านแต่ละหลังเนี่ย เราประเมินแบบราคาเนี้ย เอฟ ซี ก็คงจะตกใจ เอ๊ะ ทำไมมันถูกจัง จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ราคานี้ ราคานี้คือเป็นราคาจิตอาสาสร้างให้ฟรี มีผู้ใหญ่ใจดีส่งของส่งอะไรมาให้นะ เพราะฉะนั้นมันเลยดูเหมือนราคามันไม่ได้แพงหลักหมื่น ซึ่งจริงๆอ่ะมันแพงนะ ถ้าคิดทุกอย่างเลยนะแพงทุกท่าน ไม่เชื่อ เอฟ ซี ลองไปสร้างบ้านดูเองนะ เหมือนคุณยายขายหอยฝากธนาคารเนี่ย บ้านแกได้แค่เนี้ย แกหมดไปเกือบสองแสนละ ยังอยู่ไม่ได้เลย ฝาบ้านก็ยังไม่มี แต่มีแค่โครงกับ เอ่อ มีแต่หลังคาแล้วก็เทพื้น หมดไปเกือบสองแสนนะครับ นี่บ้านแต่ละหลังที่เราทำให้เนี่ย โอ้โห แบบกั้นห้อง ปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย นะครับ ถ้าสร้างเองนี่ หนักหนักหนักนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ย อย่าคิดว่า เอ้ย ราคามันทำไมมันถูกจัง มันไม่ได้ถูกนะ มันแพงอยู่นะครับ เหล็กทุกวันนี้ยิ่งแพงนะทุกท่านนะครับ ถ้าไม่ได้เหล็กของเฮียปิงนี่คือจบเลยนะทุกท่าน ราคาบ้านแต่ละหลังเนี่ยสูงมากเลยแหละนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาสาธุนะ กับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนวันนี้เนาะนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อนะฮะ สาธุครับผม ดีใจมากๆเลยนะครับ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ ก่อนเข้านอนทุกท่าน สวัสดีครับ